ถูก
โล่เขียว ตู้เขียว อะไรอีก ไม่ต้องห่วงหลักฐานพี่ปึกน้อง เฮ้ยเป่าเขียวกูหายไปไหนวะ
ประเด็น
อ๋ออยู่อยู่ ตกใจตกใจ นี่ บอกไว้
ตอนทีฮา
บอกไว้ก่อนนะจ้าถ้าโดนแฮ็กคราวนี้เนี่ยพี่ไม่เกี่ยวนะเว้ยยังไงก็ต้องจ่าย <laughs> รักษาดีไว้ดีแล้วกันเดี๋ยวหาของก่อนแป๊บนึง
ดูแล้วพี่ ตอนนี้ยืนยันสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ไปใส่ไว้หัวนะ
โอเคเซตเขียวนี่คือครบเซตนะขาดอยู่อย่างเดียวเราไม่ได้สั่งเอาไว้พี่เลยไม่หาให้
อะไร
กากคิลเลอร์
โอ้โห มันไม่เกี่ยวเลยพี่
ก็มันสีเขียวว่ะ กากคิลเลอร์คือคือยาดิส
อ๋อ ยาคิลเลอร์คือ
ยาดิส
มันมัน ยาดิสอะ
ครับ
ของจริงไหมเนี่ยพี่
กากคิลเลอร์ยายาดิสครับแต่คือพี่ไม่ได้สั่งมาไงเพราะเราเพราะเราไม่เอาบอกแล้วพี่หาของตามสั่ง
คือมันไม่ได้กินเพิ่มเลือดมันกินเราดีจริงๆใช่ไหมเนี่ย
นี่ตัวเราใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านี่
เดี๋ยวกินแป้ง อ้าวมีบาดาบูมด้วยเหรอ
มีอุตส่าห์ไปหามา NVIDIA Ultra Bomb นะครับ
จริงๆในในเซตมันจะมีแบบ แค่ <laughs> ไม่กี่บาดาบูมมีไพ่ด้วย
มี
คนบ้า จากเลยมันยาดิสเป็นยังไง